บรรยากาศร้านข้างต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่ด้านนี้ฝั่งด้านนี้เนาะทุกท่าน วันนี้เงียบเหงาปิดคนไม่ค่อยมี เพราะว่า เขาหยุดโฮลี่กันเนาะ เขาเรียกเทศกาลสงกรานต์
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เขาเรียกเทศกาลสงกรานต์
อันนี้หินบุดามาชอบ
ฮะ
หินบุดาหินบุดา
เหรอ
อย่าหินบุดาครับมาชอบหินบุดาครับ
อ๋อ
หินบุดา หินดำ
นี่เป็นหินทิเบต หินทิเบตมาจากทิเบตโดยตรง หินทิเบต ก็มีหลากหลาย หลากหลายสี ใครชอบก็มีให้ร้อยให้ ร้อยเอง เป็นของฝากของที่ระลึก ทุกท่าน เป็นของฝากของที่ระลึก วันนี้ก็ กิจการก็เงียบเหงาซบเซาหน่อยเพราะว่า พรุ่งนี้ เป็นวันโฮลี่โฮลี่โอ้โหหอยสัง หอยสัง หอยสังก็มีเยอะ หอยสัง หอยสัง เป็นโมบาย งาน handmade ทำเองกับมือ วันนี้คนก็เงียบเหงาซบเซาดูบรรยากาศคนไม่ค่อยมีทุกท่าน เงียบเหงาซบเซาอันนี้เป็นร้าน เจ้าประจำได้น้ำชา สักครู่เราก็จะไปกินน้ำชาอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้เมล็ด โพ ไม้กฤษณะ มีหลากหลายสี ของขายมีเยอะทุกท่าน ของขายของที่ระลึก โอเคเนาะนำภาพบรรยากาศให้ทุกคนทุกท่านได้ชมพอประมาณ ชมคลิปเต็มในช่องได้เนาะทุกคนทุกท่าน เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นๆเนาะทุกคนทุกท่าน ยามเย็นๆช่วง ก่อนพระอาทิตย์จะ รับขอบฟ้าเนาะ เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นๆให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกัน อันนี้เลยเดินเลยตลาดมาแล้ว สองข้างทางก็มีแต่ร้านขายผ้า สองข้างทางก็มีแต่ร้านขายผ้าอันนี้เป็น ร้านป๊อปคอร์นนะนี่ป๊อปคอร์น ร้านป๊อปคอร์น ภาพบรรยากาศ ทุกท่านได้ชมได้ดูกัน อันนี้ก็เป็นหอประชุมใหม่เพิ่งสร้างเสร็จเนาะทุกท่าน หอประชุมใหม่เพิ่งสร้างเสร็จ อันนี้ก็เป็นร้านตัดผม โอเคเนาะ เดินไปเรื่อยๆเนาะ เดินไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พัก เดี๋ยวก็ถึง นำภาพบรรยากาศ สองข้างทาง มาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าทุกท่าน ก่อนจะจรจากไกลก่อนจะไปจากกัน ภาพบรรยากาศก่อน จะถึงวันโฮลี่พรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดู เทศกาลสงกรานต์ของคนอินเดียกัน เพิ่นว่าเรามาประจวบเหมาะกับ วันสงกรานต์ของคนอินเดีย แต่ที่นี่เขาไม่เรียกสงกรานต์นะเขาเรียกว่า เทศกาลโฮลี่ คือ เขาเล่นสีกันนะทุกท่าน เขาเล่นสีกัน นะ เขาเล่นสีกัน อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ เป็นหอประชุมใหญ่ เป็นหอประชุมใหญ่เนาะ หอประชุมนี้เขาเรียก I love บทขยาเนาะ I love บทขยาเนี่ยเป็นหอประชุมใหญ่ เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะทุกท่าน เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นาน ฮะ อ๋อโอเคโอเค One two three one two three โอเค
ထိုင်းလန်လားကမ္ဘောဒီးယား
ไทย
ထိုင်းလန်
ไทยได้
မြန်မာမြန်မာ
อันนี้
မြန်မာ
เมียนมา
โอเค
come from ย่างกุ้ง
ရန်ကုန်
ย่างกุ้ง
မြန်မာအမ
โอเคโอเค มาดูเขาทำอะไรกัน สาวๆเขากินอะไรกัน โอ้ซามโมซ่า สาวๆก็กินซามโมซ่ากัน กินซามโมซ่ากัน อ๋อราดมีน้ำจิ้มด้วย มีน้ำจิ้ม กินซามโมซ่า ไปแล้วไปแล้ว เดินตามแล้วเดินตามแล้วเขาทำอะไรกัน เมาอะไรกัน เมาอะไรกัน เดินตามสิ อ้าว ไปไหนนะ ไปเลย ไปเลย นี่บรรยากาศ กำลังเดินกลับภูริปาโร โอเคเนาะ อนุโมทนา